จากในคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการทดสอบนะครับเสียงของหูฟังรุ่นหนึ่งนะด้วยการปิดตานะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยก็คือหูฟังตัวนี้แหละนะครับ Sony MDR-MV หนึ่ง นะฮะถ้าคุณผู้ชมได้ดูในคลิปที่แล้วนะครับก็จะเห็นว่าแม้แต่ผมหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนในออฟฟิศนะครับที่มาทำการทดสอบวันนั้นเนี่ยก็จะบอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเสียงดีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะมาดูกันเต็มๆเลยดีกว่าว่าเจ้า Sony MDR-MV หนึ่ง รุ่นนี้นะครับมันมีความน่าสนใจยังไงนะฮะเดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันเลย ก่อนจะไปชมคลิปนี้กันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะฮะเรามี TikTok แล้วนะครับฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาละครับเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวรูปร่างภายนอกของเขาก่อนดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นขอถอดสายก่อนแล้วกันนะฮะจะได้พูดถนัดถนัดนะฮะเริ่มต้นนะครับในรุ่นนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหูฟัง MDR-MV หนึ่ง นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้มันจะอยู่ในซีรีส์ของมอนิเตอร์นะครับคือ Professional Series ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการทำ sound ต่างๆนะครับในห้องอัดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเจ้า เอ็ม วี หนึ่ง ตัวนี้นะครับพอมันเป็นหูฟังที่ใช้ในพวกสตูดิโอนะครับในห้องอัดอะไรแบบนี้เนี่ยทาง Sony นะครับเขาก็เลยมีการปรับจูนเสียงที่น้อยนะครับแต่ว่าเขาจะไปเน้นในเรื่องของพวกมิติทิศทางแล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้แทนครับความ color เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างต่ำนะครับโดยภายนอกของเขานะครับจะเห็นว่ามันจะเป็น full size นะครับที่ขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ น้ำหนักเบามากนะครับคือตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะด้วยความที่นะฮะมันเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกด้วยนะครับก็เลยจะได้ความรู้สึกที่ว่าเออมันเบานะครับไม่หนักหัวนะฮะส่วนบริเวณตัว headband ของเขาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวฟองน้ำนะครับที่มีความนุ่มนะครับถามว่าความหนามากไหมก็ถือว่าระดับหนึ่งนะไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับแต่จากที่ทดลองสวมดูแล้วเนี่ยตัวบริเวณด้านบนตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้กดศีรษะมากนักนะฮะส่วนตัว body ของเขานะครับจะสังเกตเห็นว่านี่เลยนะฮะมันก็จะเป็นรูปทรงที่เป็นแบบเป็นรูๆเป็นตะแกรงพวกนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นหูฟังแบบ Open Back นั่นเองหรือระบบเปิดนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเสียงมันก็จะมีการลอดเข้าลอดออกนะครับอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการแบบพกพาไปใช้งานข้างนอกสถานที่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานในสตูดิโอในห้องอัดฟังเพลงอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานอะไรเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะฮะต่อมานะครับมาดูกันที่ตัวก้านปรับระดับกันบ้างดีกว่านะครับตัวก้านของเขานะครับทาง Sony เนี่ยเขาก็สามารถที่จะปรับได้นะครับตามขนาดสรีระของแต่ละคนเนาะมีให้ปรับได้ถึงสิบระดับด้วยกันครับทีนี้นะครับมาดูที่ตัว ear pad ของเขากันบ้างนะครับตัว ear pad ของ เอ็ม วี หนึ่ง ตัวนี้นะครับจะเป็นแพดผ้านะครับที่มีความนุ่มนะครับมันจริงๆมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนั่นแหละนะครับด้วยความที่ในรุ่นนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อใช้งานในสตูดิโอในห้องอัดอะไรแบบนี้นะครับตัว ear pad เนี่ยนะครับก็เลยจะเป็นแพดผ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยู่ในที่ทำงานนะครับส่วนใหญ่เราก็เปิดแอร์อยู่แล้วเนาะเหงื่ออาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นคนเหงื่อเยอะนะครับนั่งฟังแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเหงื่อมันก็จะซึมเข้าไปในแพดผ้าได้นะครับต่อมา ตัวบริเวณรอบๆตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการดีไซน์ของทาง Sony ด้วยนะครับที่เขาบอกว่าเขาออกแบบโครงสร้างภายในนะครับให้มันมีเรื่องของการควบคุมอากาศแล้วก็แรงดันที่ตัว driver นะครับทำให้เวลาที่เราได้ยินเสียงออกมาต่างๆเนี่ยนะครับมันมีความสมจริงแล้วก็ให้มิติที่ดีแล้วก็มีความโปร่งด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของตัวสายของเขาเนี่ยนะครับมันสามารถถอดได้นะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนต้นเนาะแต่ทีนี้นะครับตัวสายของเขาเนี่ยมันจะมีความยาวมาให้อยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะครับถือว่ายาวมากๆนะครับทีนี้ขาเข้านะครับมันจะเป็นตัวแจ็คแบบ สามจุดห้า นะครับซึ่งเวลาที่เราเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปที่ฝั่งซ้ายเนี่ยตรงรูปุ๊บใช่ไหมฮะเราสามารถที่จะหมุนได้นะครับหมุนเกลียวเพื่อล็อกตัวสายได้นะครับในส่วนของตัวแจ็คของเขานะครับเขาจะให้มาเป็นขนาด หกจุดสาม มิลนะครับก็สามารถเอาไปต่อเข้ามิกเซอร์ต่อเข้าแอมป์ต่างๆได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ใช้งานกับเครื่องเล่นเพลงนะครับหรือว่าสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ได้เลยนะครับก็คือแปลงจากตัว หกจุดสาม นะครับไปเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเองฮะ เอาละครับทีนี้พูดถึงตัว driver ของเขาสักนิดหนึ่งนะครับในรุ่น เอ็ม วี หนึ่ง ตัวนี้ก็จะใช้เป็น driver แบบ dynamic นะครับขนาด สี่สิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานเนี่ยถือว่าขับง่ายนะครับเพราะว่าเขาให้ค่าโอห์มมาอยู่ที่ ยี่สิบแปด โอห์มเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ค่าความไวเนี่ยหนึ่งร้อย ดี บี นะฮะถือว่าสามารถที่จะใช้งานกับสมาร์ทโฟนหรือต่อเข้ากับแท็บเล็ตตรงๆได้เลยหรืออย่างเครื่องเล่นของทาง Sony เองก็ตามนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยนะครับชอบแซวกันว่าช่อง สามจุดห้า ของ Sony นะครับกำลังขับมันน้อยเหลือเกินนะครับขับหูฟังได้แบบไม่กี่รุ่นเองนะครับแต่ว่าเจ้า เอ็ม วี หนึ่ง ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นของทาง Sony ได้เลยนะครับด้วยช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตร นะฮะและสำหรับในรุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นหูฟังมอนิเตอร์รุ่นใหม่นะที่ทาง Sony เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อที่จะให้กลุ่มคนนะครับที่เน้นเอาไปใช้แบบสร้างผลงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเนี่ยสามารถเอาไปทำตัวที่มันเป็น สามหกศูนย์ Reality Audio ได้นะครับซึ่งทาง Sony นะครับเขาก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์นะครับชื่อ สามหกศูนย์ Vox Mix Creator นะครับก็ใครที่ทำผลงานเพลงอยู่แล้วก็อาจจะคุ้นเคยกันนะครับหรือใครที่ทำ สามหกศูนย์ เนี่ยคิดว่าน่าจะรู้จักโปรแกรมนี้กันนะครับเอาละครับผมทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของแนวเสียงกันบ้างดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับเป็นคนที่ชอบฟังเสียงหูฟังที่มันเป็นหูฟังมอนิเตอร์นะครับไม่ต้องการแบบการปรุงแต่งที่มันเยอะนะครับชอบความ real ๆดิบๆอะไรแบบนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าสิ่งแรกนะครับที่สัมผัสได้เลยก็คือในเรื่องของขนาดของเวทีนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีความกว้างนะครับการแยกแยะชิ้นดนตรีนะครับในส่วนของทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือจะเป็นหน้าหลังอะไรแบบนี้ถือว่ามีความเด็ดขาดมากนะครับช่องไฟก็ทำได้ดีเยี่ยมส่วนในย่านเสียงต่ำครับต้องบอกว่ามันเป็นเบสที่มีมีมวลนะแต่ว่ามวลของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่นะครับเบสของเขาเนี่ยก็จะมีเนื้อเสียงให้จับต้องได้อยู่ใช้คำว่าปานกลางแล้วกันนะครับมวลเบสของเขาเนี่ยเรื่องของ Impact นะครับแรงปะทะต่างๆเนี่ยก็จัดอยู่ในระดับปานกลางด้วยเช่นเดียวกันนะคือไม่ได้แบบกระแทกเยอะแรงหรือว่าหนักแน่นอะไรหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบสที่ ไม่ได้ติดบางด้วยนะครับ คือฟังแล้วยังรู้สึกได้สัมผัสได้จับต้องได้นะครับ มีความนุ่มให้เห็นนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเบสที่ดี แล้วก็ลงได้ลึกด้วยนะฮะ ส่วนในย่านเสียงกลางนะครับ ตรงช่วงแบบเสียงนักร้องแล้วกันเนาะ image เสียงของเขาเนี่ยนะครับ มันใหญ่มากนะครับ เวลาฟังแล้วจะรู้สึกว่ามันเหมือนเสียงนักร้องมาอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับ แต่ว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามันดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็สมส่วนกับขนาดของเวทีนะฮะ เสียงร้องของเขานะครับให้รายละเอียดที่ครบถ้วนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องผู้ชาย เสียงร้องผู้หญิงนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บ detail ต่างๆได้ครบถ้วนนะครับ ส่วนในย่านเสียงสูงเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสียงสูงที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆนะครับ เวลาที่เราฟังแล้วเนี่ย พวกเสียงที่มันเป็นฉาบแฉต่างๆครับ หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องสายก็ตามนะครับ จะมี character เสียงที่เราจะรู้สึกได้ว่าเสียงมันจะดูจืดๆหน่อยนะครับ คือมันไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาเยอะนะครับ เวลาฟังแล้วมันรู้สึกถึงความพอดีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นมากๆของมอนิเตอร์รุ่นนี้ก็คือในเรื่องของมิติการแยกแยะ แล้วก็ในเรื่องของการโฟกัสนั่นเองฮะเอาละครับสำหรับในรุ่นนี้นะถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาทำการทดสอบที่ร้าน munkong ของเราได้นะครับ ส่วนราคาค่าตัวของเขาเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะถ้าเกิดใครสนใจก็มาทดลองดูแล้วกันนะว่าเออชอบไหมมาลองฟังเล่นๆดูก็ได้บางคนอาจจะยังไม่เคยฟังหูฟังที่มันเป็นมอนิเตอร์มาก่อน อาจจะคุ้นเคยกับหูฟังที่ มีความเป็นความ color ปรุงแต่งมาแล้วนะครับ มีความนุ่มเนียนอิ่มหวาน หรือมีความหนักแน่นจัดจ้านอะไรแบบนี้นะครับ ก็อยากให้มาลองดูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะที่คุ้นเคยกับหูฟังมอนิเตอร์อยู่แล้วนะครับ ชอบเสียง character แบบนี้ชอบความดิบๆของเขาเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆนะครับ ก็ลองมา test กันดูด้วยตัวเองได้ที่ร้าน munkong ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะฮะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ